สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเฮียหลำนำเล่น วันนี้จะมาวิเคราะห์ฟุตบอลของวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน โดยวันนี้จะมาวิเคราะห์ฟุตบอลทั้งหมด สาม คู่ คู่แรกจะเป็นเบอร์ลี่พบเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด คู่ที่สองสเปอร์พบนอตติงแฮมฟอเรสต์และคู่สุดท้ายชิโรนาพบเรอัลเบติส แต่ก่อนจะไปดูการวิเคราะห์ฟุตบอลทางเฮียเป็นกลุ่มแจกทีเด็ดทุกวันในกลุ่มเฮียบอกกันยับยับหากสนใจไปครอบครัวเดียวกันกับเราสามารถ add ไลน์มาได้ที่ แอท แอล ยู เอ็ม เก้า คู่แรกที่เราจะมาวิเคราะห์กันคือคู่ระหว่างเบอร์ลี่พบเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดก่อนอื่นเรามาดูอันดับคะแนนของทั้งสองทีม ทางด้านเบอร์ลี่แข่ง สี่สิบสาม นัด ชนะ ยี่สิบห้า เสมอ สิบหก แพ้ สอง ยืนอันดับที่ สอง ของตาราง ส่วนทางด้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแข่ง สี่สิบสาม นัด ชนะ ยี่สิบเจ็ด เสมอ เจ็ด แพ้ เก้า ยืนอันดับที่ สาม ของตาราง เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีม ซึ่งเป็นเบอร์ลี่เป็นฝ่ายชนะ สี่ ครั้ง แพ้ หนึ่ง ใน ห้า เกมหลังสุด โดยจะเป็นสกอร์สูง สาม ต่ำสอง ต่อไปเราจะมาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมเริ่มจากเบอร์ลี่ ห้า นัดล่าสุด ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง โดยเป็นสกอร์สูง สาม ต่ำสอง ส่วนทางเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด ห้า นัดล่าสุด ชนะ สอง แพ้ สาม โดยเป็นสกอร์สูง สอง ต่ำสาม ผลสกอร์ที่คาดเบอร์ลี่เปิดบ้านชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด สองต่อหนึ่ง มาต่อที่คู่ที่สองระหว่างสเปอร์พบนอตติงแฮมฟอเรสต์ก่อนอื่นเรามาดูอันดับคะแนนของทั้งสองทีมทางด้านสเปอร์แข่ง สามสิบสอง นัด ชนะ สิบเอ็ด เสมอ สี่ แพ้ สิบเจ็ด ยืนอันดับที่ สิบหก ของตาราง ส่วนทางด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์แข่ง สามสิบสอง นัด ชนะ สิบเจ็ด เสมอ หก แพ้ เก้า ยืนอันดับที่ หก ของตาราง เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีม ซึ่งเป็นสเปอร์เป็นฝ่ายชนะ สาม ครั้ง แพ้ สอง ใน ห้า เกมหลังสุด โดยจะเป็นสกอร์สูง สอง ต่ำสาม ต่อไปเราจะมาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมเริ่มจากสเปอร์ ห้า นัดล่าสุด ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง โดยเป็นสกอร์สูง สอง ต่ำสาม ส่วนทางนอตติงแฮมฟอเรสต์ ห้า นัดล่าสุด ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง โดยเป็นสกอร์สูง สอง ต่ำสาม ผลสกอร์ที่คาดสเปอร์เปิดบ้านเฉือนชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ สองต่อหนึ่ง มาต่อที่คู่สุดท้ายระหว่างคีโรนาพบเรอัลเบติสก่อนอื่นเรามาดูอันดับคะแนนของทั้งสองทีมทางด้านคีโรนาแข่ง สามสิบเอ็ด นัด ชนะ เก้า เสมอ เจ็ด แพ้ สิบห้า ยืนอันดับที่ สิบหก ของตาราง ส่วนทางด้านเรอัลเบติสแข่ง สามสิบเอ็ด นัด ชนะ สิบสาม เสมอ เก้า แพ้ เก้า ยืนอันดับที่ หก ของตาราง เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีมซึ่งเป็นเรอัลเบติสเป็นฝ่ายชนะ สอง ครั้ง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ใน ห้า เกมหลังสุด โดยจะเป็นสกอร์สูง สาม ต่ำสอง ต่อไปเราจะมาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมเริ่มจากคีโรนา ห้า นัดล่าสุด ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม โดยเป็นสกอร์สูง สาม ต่ำสอง ส่วนทางเรอัลเบติส ห้า นัดล่าสุด ชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง โดยเป็นสกอร์สูง สอง ต่ำสาม ผลสกอร์ที่คาดเรอัลเบติสบุกชนะคีโรนา สองต่อหนึ่ง ส่วนใครที่ชอบคู่ไหนก็สามารถเอาการวิเคราะห์ในคลิปนี้ไปตัดสินใจกันได้เลย แต่ถ้าคอบอลคนไหนอยากตามเฮีย แอดไลน์เฮียมาได้เลย ในกลุ่มของเฮียมีการให้ฟุตบอลทั้งสเต็ปและเต็ง รับรองไม่ผิดหวัง เอาเป็นว่าหากสนใจติดต่อเฮียมาทางไลน์แอดที่แสดงอยู่ได้เลย